ผมเสียบ supply เลยแล้วกัน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่มือถืออยู่นี้นะครับ กระแส standby 0.006 นะครับ กดเปิดเครื่อง กระแสไม่กระดิกเลยนะครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ โอเค นี่ครับกระแสมาแล้วนะครับ 0.4 0.5 นะครับ โอเค เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ sink ผมต้องถอดก่อน แต่ผมเติม MX4 ก่อนนะครับ ผมเติมซิลิโคนก่อนนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ กระแส 0.5 0.6 0.7 0.8 USB tester ร้องนะครับ มาดูกันนะสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Dell นะครับของพี่บิ๊กนะครับ พี่บิ๊กนะครับด้วยการเปิดไม่ติดนะครับแต่เป็นโน้ตบุ๊ก Dell โมเดลอะไรนะครับ เปิดไม่ติดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่บิ๊กและท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ วิธีการดูโมเดลก่อนเลยเป็นโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ วิธีการดูโมเดลของเขาจะดูได้ด้านท้องเครื่องใต้ท้องเครื่อง โลโก้นี้ของเขาใหญ่เหลือเกินนะครับ แต่ของลูกค้าอันนี้ต้องแกะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต้องแกะอย่างนี้นะครับ จะมีร่องให้เราแกะอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ดูกันนะครับ ว่าเราแกะออกมานะครับโน้ตบุ๊ก Dell เนี่ยเขาจะไม่เขียนโมเดลรุ่นนะครับ ให้เราเอา Service Tag นะครับ ไป search ใน Dell Thailand นะครับปลายนิ้วชี้ผมนะครับ ใช้ Service Tag ไป search มานะครับเขาก็จะบอกรุ่นนะครับของเครื่องนี้จะเป็นรุ่น Dell XPS 13 9343 นะครับ XPS 93 XPS 139343 นะครับ 9343 เขาก็จะปิดเองนะครับ อันนี้เป็นล็อกของเขาเท่มากนะครับ โอเค น่าจะเป็นหน้าจอ touch screen ด้วยนะครับ โอเค มาดูกันอาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมเสียบ supply เลยแล้วกัน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่มือถืออยู่นี้นะครับ กระแส standby 0.006 นะครับ กดเปิดเครื่อง กระแสไม่กระดิกเลยนะครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับด้วยอาการเปิดไม่ติดเลย กด on ไม่กระดิกนะครับ เสียบชาร์จหน่อยนี้ครับ โอเคนะครับ ไปแกะกันเลย โอเคนะครับคุณพี่บิ๊กและท่านผู้ชมผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับนี่ครับ เบื้องต้นก็มีคราบฝุ่น นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะมากแต่ก็มีอยู่ นะครับนี่นะครับ โอเคทีนี้ด้าน body ก็มี นี่ครับ แล้วก็ body หลังก็มีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมา จัดเรียงระบบไฟกันนะครับ โอเคไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับ โอเคนะครับคุณพี่บิ๊กผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับมาดูกันด้าน body ด้านนี้นะครับ นี่ครับก็โอเคมากแล้วนะครับ ส่วนมาดูกัน ด้านในพัดลมก็ทำให้แล้วนะครับ ส่วนฝาด้านหลังก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ เมนบอร์ดผมก็ทำให้แล้วนะครับทีนี้ผมแกะมาเจออันดับแรกผมแกะ sink เลยนะครับ sink มาซีโคนแห้งเลยนะครับแห้งเลย แห้งเลยนะครับ sink CPU นะครับ แล้วก็มีคราบน้ำแถวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เจอคราบน้ำตำแหน่ง ตรงนี้นะครับตำแหน่งขาไฟเข้าเลยนะครับ ครับ ก็มาโดนด้านหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำตรงนี้นะครับตำแหน่งลิฟต์นะครับ LED list นะครับ list switch โอเคเดี๋ยวผมลองเก็บคราบน้ำก่อนนะครับแล้วเก็บ IC ดูก่อนว่า จะหายไหมนะครับหรือเป็นยังไงนะครับ ผมจะเติมซีโคลนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องซ่อมระบบไฟก่อน โอเคเดี๋ยวผมไล่เก็บงานก่อนนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดวงจรนะครับตัวนี้ผมยังไม่เปิด โอเคเดี๋ยวผมไล่เก็บคราบน้ำก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากระแสจะเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไงนะครับโอเคไปทำกัน โอเคนะครับคุณพี่บิ๊กนะครับผม เก็บคราบน้ำนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับหนึ่งตัวทีนี้มาดูกันนะครับผมจะเสียบ supply เลยนะครับใช้ supply ตัวนี้ นะครับกระแส standby เท่าเดิมนะครับ 0.007 โอเคผมจะลองกดเปิดเครื่องดู นี่ครับกระแสมาแล้วนะครับ 0.4 0.5 นะครับ โอเค เดี๋ยวอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ซิงค์ผมต้องถอดก่อน แต่ผมเติม MX4 ก่อนนะครับ ผมเติมซิลิโคนก่อน นะครับ เติมซิลิโคนไปก่อนนะครับเดี๋ยว ชิปจะเสียนะครับ โอเค แต่ผมไขน็อตก่อนนะครับแล้วเรามาเปิด test กันว่า จะ ผมดูแล้วมีกระแสแล้วล่ะครับน่าจะยังไงนะครับ โอเค นี่ครับ
ส่วนใหญ่ซ่อมอะค่ะพอถึงก็ไม่เกิน2,500 บาท
ค่ะ โอเคนะครับ
CPU นี่คือปัจจัยหลักของคอมอะค่ะถ้ามันไม่ช็อตก็ CPU อะ
โอเคนะครับทีนี้ เขากด on ได้แล้วผมก็ใส่ USB tester เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าขึ้นภาพก็ tester ร้องนะครับ โอเคใส่เข้าไปนะครับ กระแส standby 0.0090 นะครับกด on เลย นี่ครับ 0.4 ผมใส่ zinc แล้วครับลากยาวได้แล้วครับฟังแต่เสียง USB tester ร้องหรือเปล่า ถ้า tester ร้องก็ขึ้นภาพนี่ครับ tester ร้องแล้วนะครับ โอเคครับอย่างนี้เดี๋ยวผมประกอบนะครับผมจะประกอบ ลง body นะครับแล้วมา test กันว่าขึ้นภาพไหมนะครับ ไปทำกันเลยครับผม โอเคนะครับคุณพี่บิ๊ก แต่ผมจะ ลอง test กันนะครับ ว่าขึ้นภาพหรือเปล่าผมยังประกอบไม่เสร็จนะครับ โอเค ใช้ supply ตัวนี้นะครับกระแส standby เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็น12มิลลิแอมป์เป็น 0.006 มิลลิแอมป์นะครับ โอเค กดเปิดเครื่องนะครับ กระแส 0.5 0.6 0.7 0.8 USB tester ร้องนะครับ มาดูกันนะครับเอาขึ้นภาพไหมนี่ ภาพมาแล้วนะครับ มีภาพมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดนะครับและตรวจเช็คกันว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมบ้างไหมนะครับคุณพี่ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกัน โอเคนะครับคุณพี่ปิ๊กผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาด body ด้านนอกให้นะครับเปิดเครื่องกันเลยผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ของคุณพี่เสื่อมด้วยนะครับผมถอดออก ถอด connector ด้านในออกนะครับแต่ไม่ได้เอาแบตเตอรี่ออก อันนี้เขาฟ้องอะแดปเตอร์ไม่ได้แท้นะครับกด F1 ผ่านไป
ให้นะคะ
โอเค นะครับ
ไปเด็กดีน้อยจังทำไมนะว่ามันสามารถ
มาแล้วนะครับ
ก็มันต้อง
เข้า OS แล้ว
ให้น้องหน่อยได้200-300เราถือว่ากันใช้เองแต่ได้คุยจังของแท้
โอ้มี password ด้วยนะครับคุณพี่บิ๊ก โอเคนะครับเดี๋ยวผมค่อยสอบถาม password คุณพี่มาหรือ อาจจะคุณพี่เอาไป test เองก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ให้ password ไว้ โอเคเป็นว่าปิดงานใช้งานได้แล้วกันนะครับส่วนแบตเตอรี่เสื่อมคุณพี่แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแบตเตอรี่เสื่อมอยู่แล้ว โอเค อันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อย เช็คอย่างอื่นให้แล้วกันถ้าได้ password มาแต่ถ้าไม่ได้ password มาก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะ touch screen ได้ด้วยนะครับเช็คเบื้องต้นนะได้ครับ touch screen นะครับต่อ password โอเคนะครับคุณพี่ใช้งานได้แล้วนะครับคุณพี่บิ๊กสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพง ในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่บิ๊กที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับอาการเสียเบื้องต้นราคาซ่อมประมาณเท่าไหร่นะครับติดต่อสอบถามกันได้นะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ